คลิปที่แล้วเราพาทุกคนไปฟินกับร้านอาหารและคาเฟ่ Bloom ที่สวยงามและโรแมนติกมากที่สุดในเมืองมาดริดประเทศสเปน ร้านนี้โดดเด่นเรื่องสไตล์การตกแต่งที่ปูพรมดอกไม้สีชมพูไปทั่วทุกตารางนิ้วของพื้นที่ให้ความรู้สึกเหมือนเดินอยู่ในสวนเอเดน ส่วนชั้นล่างตกแต่งสไตล์โคโลเนียลและเอเชียแบบย้อนยุค พร้อมสร้างบรรยากาศโรแมนติกด้วยการจุดเทียนทุกโต๊ะ แต่ที่เป็นไฮไลท์ของร้านคืออุโมงค์ดอกไม้ที่ทอดตัวยาวตามขั้นบันไดจากชั้นล่างสู่ชั้นบน และวันนี้เราจะพาทุกคนไปอิ่มอร่อยกับเมนูอาหารและเครื่องดื่มของร้าน Bloom ที่มีทั้งเมนูอาหารกลางวัน อาหารค่ำ ค็อกเทล บรันช์ กาแฟและอาหารว่าง ซึ่งเรากับพี่เป้ได้จองโต๊ะล่วงหน้าผ่านทางเว็บไซต์ของร้าน Bloom และเราก็ขอแนะนำให้ทุกคนจองโต๊ะล่วงหน้ากันนะคะ เพราะถ้า walk in เดินเข้ามาเลย โอกาสกินแห้วอดได้โต๊ะนั่งมีสูงมากๆ ซึ่งการจองโต๊ะผ่านทางเว็บไซต์ก็ไม่ยากเลยนะคะ เพียงพิมพ์คำว่า restaurante salvador bachiller es จากนั้นก็เลือกร้าน Bloom จากนั้นก็ให้เลือกวันและเวลาที่เราจะมาทานที่ร้านนะคะ แล้วก็พร้อมระบุด้วยนะคะว่าจะทานอาหารมื้อไหน ซึ่งร้านเนี่ยเขาก็จะมีกฎด้วยนะคะว่าให้ทานอย่างต่ำเท่าไหร่ แล้วก็สามารถนั่งทานที่ร้านได้นานแค่ไหน อย่างของเรากับพี่เป้เนี่ยจองเป็นอาหารว่างนะคะ เขาก็จะให้ทานอย่างต่ำโต๊ะละ 30 ยูโร แล้วก็สามารถนั่งได้นาน 2 ชั่วโมงค่ะ
ในที่สุดเราก็มาข้างในแล้ว น่ารักมากมายเลยนะดูที่นั่งเราเห็นไหม เป็นชิงช้า มาเดี๋ยวเราจะสั่งนะคะ ก็เวลาที่เราจองมานะคะ ก็คือเป็นเครื่องดื่มนะคะ ก็มีเครื่องดื่มอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ
ผัดไทย
<laughs> มีผัดไทยด้วย 24 ยูโรผัดไทยกุ้ง bye bye ไม่กิน เราจะสั่งเทมปุระกุ้งนะคะ คืออาหารที่เนี่ยมันคล้ายๆแบบเอเชียด้วยอ่ะ คือมีทั้งเทมปุระ มีทั้งผัดไทย มีทั้งอะไรนะปอเปี๊ยะอย่างเงี้ย ก็เลยไม่รู้ว่าสรุปมันเป็นสไตล์ไหนนะคะ
นอกเหนือศิลปะการตกแต่งภายในร้านแล้ว ศิลปะบนจานอาหารและเครื่องดื่ม Bloom ก็ทำได้ดีเยี่ยมไม่แพ้กัน โดยในเมนูของพวกเขาเราจะพบภาพเครื่องดื่มค็อกเทลสุดครีเอท ส่วนอาหารก็มีตั้งแต่อาหารเพื่อสุขภาพ ไปจนถึงแฮมเบอร์เกอร์ ยากิโซบะ ผัดไทย เนื้อวากิว พิซซ่า และของหวานก็หน้าตาดี ชวนให้น้ำลายสอน่ารับประทานเช่นกัน และนี่ก็คือตัวอย่างภาพอาหารและเครื่องดื่มของร้าน Bloom ค่ะ
ในที่สุดก็มาแล้วนะคะ นี่เครื่องดื่มของเราเป็นยังไง เหมือนบอลโลก <laughs> อันนี้เรียกว่า Go Wine นะคะ Go Wine Go Wine นะคะ นี่ใช่ แล้วก็มันเขียนว่า menos blah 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 y más glu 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 What the meaning?
Less put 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 and more กินกินกิน
ให้พูดน้อยๆนะคะ แต่กินเยอะๆนั่นเองนะคะ เราไม่รู้นะว่าข้างในมันรสชาติยังไง นี่คือครั้งแรกนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองกินนะ อันนี้คือเมนูของเรา เดี๋ยวเราลองชิมนะ
อร่อยไหม
อร่อย อันนี้ของพี่เป้ นี่ แนวขวา
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ชอบมากเลย
เมาไหม
ใช่
ไม่เมา
ไม่เมา
ไม่เมา น่ารักดี
แมวใช่
แมวใช่ แมวมาอ๋อนี่ มีคุกกี้เสี่ยงทายด้วย ชิงชิง
จริง
ชนแก้ว
¿Tienes hambre?
Sí sí sí
¿Quieres?
นี่คือเทมปุระกุ้งของเราเป็นยังไง จานใหญ่มาก โอ้โห เดี๋ยวกันนะวาง ฉันแอบเนี่ยชิม right
Sí. Con la mano.
Mano พี่เป้บอกให้ใช้มือได้นะคะ คือคนสเปนเขาไม่ซีเรียสนะคะ ว่าจะต้องใช้มีดใช้ส้อมใช้ช้อนนะคะเขาไม่ซีเรียสนะคะเขาสามารถหยิบมือได้นะคะ มาเดี๋ยวเราจะชิม อันนี้เป็นซอส นี่นะ กุ้ง
Spicy sauce.
ใช่ใช่เขาบอกพี่เป้บอกว่าเป็นซอสเผ็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมเนาะ
¿Te gusta? Sí.
เนี่ยอร่อย ก็มันก็คือเทมปุระนั่นแหละ แต่ว่าเผ็ดไหม ไม่เผ็ด
Es más bomb.
พี่เป้คงจะเผ็ด แต่สำหรับเราไม่เผ็ดนะคะ ก็คือธรรมดา
Esto es para mí.
โอ้ นี่ ของพี่เป้เป็นเค้กน่ากินมากๆเลย เกสา
Tarta de zanahoria.
โอ้ จริงเหรอ
Carrot
แครอท
cake.
โอ้ยนี่เค้กแครอท ตอนแรกเราเข้าใจว่าสีชมพูเป็นแบบเหมือนแบบสตรอเบอรี่หรืออะไรประมาณนั้นนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นแครอทเนาะ โอ้ยแล้วทำเป็นสีชมพูน่ารักมาก
¿Quieres probarla?
อ่ะลอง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 อยากลอง
Coge, pruébala.
มันน่ารักมากเลยอะสีชมพู โรสอะ
Es mía.
แย่งพี่เป้กินละ ให้พี่เป้ตัดให้กินหน่อย อ๋อ อ้าว
ไม่อร่อยไม่อร่อย
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
แหมรีบบอกว่าไม่อร่อยเลย อร่อยไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่อยากให้กินที่บอกว่าไม่อร่อย
ไม่อร่อย
ไม่ได้ เดี๋ยวชิม
No es dulce.
ใช่ไม่หวาน แล้วก็มันไม่ได้ออกรสแครอทมาก เออ มันไม่ออกรสแครอทมากแล้วก็ไม่หวาน เออ อร่อย อร่อย งั้นเราสองคนขอตัวกินก่อนนะคะ อร่อยอร่อย อิ่มนะ สัตว์เพชร
No, pero estaba muy rico.
ใช่ อร่อยมากก็เป็นว่าที่นี่คือดีมาก ดีงามมากๆเลยอาหารอร่อยนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็ดีนะคะ แล้วก็เพลงก็เพราะเป็น gusta
Sí, me gusta la música.
สรุปเป็นว่าคือมาเนี่ยดีงามแต่ว่าต้องทำใจกับค่าอาหารแพงนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะดูนะของเราเท่าไหร่ อ่ะว่าที่เคยเซพี่เป้แอบกินคุกกี้เสียงทายเขียนว่าอะไร
You will have a very beautiful, very nice relationship, and you will meet many people to make better his life. But it's a pity you need sex.
สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย Adiós.
Adiós.